ไกรสอนและหอประชุมอเนกบุญไกรสอน ตลอดทั้งกิจกรรมต่างๆที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น ทุกสิ่งอย่างที่ท่านได้ให้ความเมตตากรุณานั้นล้วนเป็นประโยชน์และมีคุณค่าต่อลูกขอนเงินมากค่ะ เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณท่านวิทยาธรบุญไกรสอนขอเชิญชวนลูกขาวลูกขาวเงินทุกคน ร่วมปรบมือดังๆให้กับท่านวิทยาธรบุญไกรสอน ดังๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับในลำดับต่อ ซาบซึ้งใจมากครับในวันนี้ ขาวน้ำเงินนะครับ นี่คือน้ำใจของลูกๆขาวน้ำเงินทุกคนนะครับก็ท่านนายอำเภอด้วยนะครับท่านนายกด้วยนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะ ครับผมขอบคุณมากวันนี้ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ โรงเรียนบัวขาวมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็น ถึงระดับเจ้าเมืองนะครับของอำเภอกุฉินารายณ์มาเยี่ยมพวกเราด้วยกันถึงสองท่าน ท่านแรกก็คือท่านนายอำเภอกุฉินารายณ์ท่านดรรณชิตพุทธลา และท่านนายกเทศมนตรีเมืองบัวขาว ท่านธนเศรษฐ์ชัยสงครามธนทัศน์ อีกทั้งเพื่อนๆรุ่นสิบเก้านะครับบัวขาวรุ่นสิบเก้าซึ่งเป็นรุ่นที่คุณวิทยาธรบุญไกรสอน ได้เป็นศิษย์เก่าและก็ศึกษาเล่าเรียนที่โรงเรียนบัวขาวแห่งนี้ สถาบันอันแสนประเสริฐ ของพวกเรา นะครับ ขอบคุณคุณตาแก้วแสงสว่างนะครับคุณสุพัฒน์วรชัยในนามของ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ อากาศจะร้อนไปนิดนึงครับแต่ว่าพวกเราช่วยกันส่งกำลังใจ ให้กับทางคณะผู้ใหญ่ข้างบนนะครับ สุดยอดเลยนะครับวันนี้ท่านพ่อเมืองของเรา แล้วก็ท่านมาเยี่ยมโรงเรียนบัวขาวถึงสองท่านด้วยกันนะครับโอ้โห หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ ท่าน นายอำเภอดรรณชิตพุทธลาและท่านนายกเทศมนตรีเมืองบัวขาวนะครับท่านธนเศรษฐ์ชัยสงครามนทัศน์ ขอบคุณเพื่อนๆรุ่นสิบเก้านะครับบัวขาวรุ่นสิบเก้าเพื่อนๆรุ่นของคุณวิทยาธรบุญไกร
เกียรติกับท่านวิทยาธรบุญไกรสอนอีกครั้งหนึ่งครับ ครับ ท่านวิทยาธรบุญไกรสอนเป็นศิษย์ เก่าโรงเรียนบัวขาวขาวน้ำเงินเหมือนกับนักเรียนทุกคนในขณะนี้ ครูก็มีโอกาสได้สอนท่านเหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ ให้นักเรียนถือเป็นแบบอย่าง ใน
หลังจากท่านประสบผลสำเร็จ ในชีวิต ท่านก็มีเหลืออีกส่วนหนึ่งมาช่วยเหลือเพื่อสร้างฐานให้ลูกหลานของเรา เพราะฉะนั้นในวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิทยวิทยาธรบุญไกรสอนเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ยังเอื้อเฟื้อนึกถึงลูกหลานของเรา เพราะฉะนั้น ผมก็เป็นศิษย์เก่าของที่นี่นะครับผมก็ดีใจ
จะเห็นได้ว่าคุณวิทยาธรนั้นได้มา ช่วยทำนุบำรุง ช่วยสร้างสรรค์โรงเรียนเราในหลากหลาย อย่าง อย่างที่เราทราบ
กุศลแล้ว นอกจากนั้นก็กตัญญูต่อครูบาอาจารย์ และกตัญญูต่อสถานศึกษาเหมือนคุณวิทยาธรขอให้น้องๆลูกๆนักเรียน จงมีความกตัญญูและโชคดีทุกท่านทุกคน
ผม เชิญพบกับน้องๆครับ
ท่านนายอำเภอค่ะท่าน นายกเทศมนตรีท่านผู้อำนวยการท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็สวัสดีน้องๆถือว่าเป็นรุ่นน้องนะคะไม่ใช่รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะค่อนข้างที่จะถือว่าเพราะว่าเราเป็นรุ่นรุ่นนะคะนะฮะดิฉันก็ เป็น รุ่นพี่ของพวกท่านนะคะนะพวกเรานะคะเป็น ดิฉันจบจากโรงเรียนบัวขาว รุ่นสิบเก้านะคะนะฮะปัจจุบัน รุ่นเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะแรงใดสิ่งหนึ่งที่จะต้องเกิดขึ้นมานะคะในการกระทำต่างๆก็ถือว่าเพื่อนนะคะกลุ่มที่ทำงานต่างๆนะฮะให้ประสบผลสำเร็จนะคะนะพวกเราเนี่ยก็เรียกว่า close up ใกล้ชิดกันมากๆนะคะนะฮะอยากจะให้น้องๆนะฮะ ตบมือให้แก่ กลุ่มบัวขาวสิบเก้านะศิษย์เก่าบัวขาวรุ่นเก้านะคะดังๆทุกทุกท่าน ได้อาศัยรั้วขาวน้ำเงินกระทะ พึ่งพาอาศัยนะคะแม้แต่ทำมาหากินก็มาเคยมาขายข้าวแกงอยู่ที่นี่นะคะจานละสองบาทสิบสลึงนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะคือเขาเรียกว่าเรามา ร่วมกันร่วมร่วมนะคะมันจะเกิดเกิดแรงสมัครสมานสามัคคีก็บอกว่าทำยังไงที่จะต้องให้สังคมก้าวหน้าเราจะต้องมีกรอบมีมาตรฐานก็คือหนึ่งผู้ใหญ่ดึงผู้ใหญ่ก็คือพ่อบ้านพ่อผู้อำนวยการเจ้าของคุณก็คือพ่อผู้อำนวยการนำแผนพัฒนา ถ้าอำเภอกุฉินารายณ์ก็ท่านนายกท่านผู้นายอำเภอผู้ใหญ่ดึงนะผู้น้อยดันพวกท่านเนี่ยช่วยกันดันนะบอเป็นซอยกันจองนะคะจองก็คือทำให้มันมีน้ำหนักนะท่านจะช่วยช่วยกันดันให้น้ำหนักมันเบาลงนะ เพราะฉะนั้นผู้น้อยดันเสมอกันอย่างที่ฉันนี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ใกล้เคียงจะประคับประคองไปในทางที่พ่อบ้านพ่อเมืองหรือนโยบายของอำเภอของบ้านเมืองเราไปให้ได้ถูกต้องนะคะกลุ่มบัวขาวรุ่นสิบเก้าก็เป็นรุ่นหนึ่งที่สามารถที่จะประคับประคองคือเราจะประคับประคองแต่ถ้านโยบายก็อยู่ที่ ผู้อำนวยการของท่านหรือสูงกว่าท่านให้นโยบายมาถ้าพื้นที่ท้องที่เราก็ท่านนายกท่านนายอำเภออาจารย์ครูนโยบายยังไงเราก็ช่วยกันประคองให้ไปสู่นโยบายให้ถูกต้องเสมอกันประคับประคองนะฮะไม่ว่าอาจารย์นะบุคลากรในโรงเรียนแล้วก็สมาคมศิษย์เก่านะคะจะต้องช่วยประคองไปในทางที่ เดียวกันไม่ใช่ดึงสเปซสปะถ้าอย่างนั้นมันจะเกิดการแตกสลายนะคะดิฉันตระหนักดีในส่วนหนึ่งว่ามาโรงเรียนบัวขาวตั้งแต่พวกท่านไม่มาตั้งแต่หลายปีมาตั้งแต่รุ่นก่อนนะคะตั้งแต่ผอ.เรียกว่าครูใหญ่เป็นพ่ออาจารย์อังคณานะอาจารย์จรุนพ่อเธอชื่ออะไรนะอาจารย์อังคณา อาจารย์จรูนจตุรงค์นะคะนะเรียกอาจารย์ธนาก็จรูนจรูนได้นะคะจรูนจรูนท่านเป็นคนที่เก่งด้านนะจรูนเพราะฉะนั้นท่านจะเป็นคนที่เก่งในการเตะฟุตบอลในสนามนี้แหละจนท่านขาขาขาหลุดออกไปเพราะฉะนั้นคือก็สอนเพื่อนในค่ะรุ่นสิบเก้าว่าท่านใครมีก็เจียดกันเลยมารวมกันเป็นก้อนใหญ่เป็นรุ่นใหญ่แล้วก็มาช่วยสังคมหลังจากนั้นก็ช่วยคุยกับท่านนายอำเภอและท่าน ท่านนายกนะว่าเราจะทำอย่างไรนะเราจะพัฒนาบ้านเมืองเราอย่างไรโรงเรียนเราอย่างไรซึ่งเรานี้ตระหนักเหมือนกันว่าสถาบันอันแสนประเสริฐที่เราเทิดทูนไว้ให้ลูกหลานพดุงนามโรงเรียนบัวขาวแหล่งวิชาการต้องเข้าใจว่าแหล่งวิชาการแต่ก่อนโรงเรียนบัวขาวมีแต่คนเก่งๆนะฮะเป็นหมอเป็นแพทย์เรียนได้ที่หนึ่งนะพี่ดิฉันพี่ชายดิฉันหรืออะไรต่างๆก็ได้ที่หนึ่งของภาคแต่ก่อนอยู่ภาคเก้าพดุงนามโรงเรียนบัวขาวแหล่งวิชาการอย่าลืมว่าแหล่งวิชาการนี้จะต้องอ่ะชื่อเสียงซ่านนำตงานทั่วเด่นครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องให้มันชื่อเสียงซ่านนะคะแต่เมื่อเกิดวิชาการเมื่อเกิดวิชาการเองไม่ใช่ไหมไม่มีจะตายไม่มีกินและบริจาคคนอื่นไม่ถูกต้องเก็บไว้เพื่อตัวเองสองครอบครัวคุณในครอบครัวก็ต้องเชื่อจานยกตัวอย่างคุณพ่อดิฉันให้สังคมแต่ลืมดิฉันค่ะที่คือแม่ดิฉันว่านี่คือครอบครัวด้วยนะนี่คือครอบครัวอย่าให้เขาบ่นอย่าให้เขาว่าแต่มีคิทีกยอนไทยนะคะโอคิทีกยอนไทยนี่คือเพื่อครอบครัวหลังจากนั้นเมื่อได้จากสังคมสังคมให้ท่านต้องให้คืนแก่สังคมนะเราต้องถึงอันนี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องตระหนักตรงนี้บ้านเมืองจะพัฒนาและประเด็นสุดท้ายนะเพื่อสังคมเพื่อศาสนาเพื่ออะไรอันเดียวกันนะคะประเด็นสุดท้ายเก็บไว้เพื่อบำรุงบำเรอรักษาตัวเองนะคะเงินถ้าคุณแชร์ได้ยี่ห้ายี่ห้ายี่ห้าสี่ส่วนคุณจะดีนะนะถ้าห้าส่วนคุณก็บีบนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้น ความสุขในชีวิตคนเราเนี่ยถ้าเฉลี่ยแล้วไม่เกินแปดสิบปีมันตายไวถ้าคุณเก็บไปเงินกองไปกองมารวยมหาศาลลูกเต้าก็ไม่รู้จักทำมาหากินถ้าคุณรวยเนี่ยบางคนเนี่ยเกิดมาพ่อแม่ support มาก spoil มากจนไม่รู้จักทำมาหากินไม่รู้จักแดดร้อนแดดกล้าไม่รู้จักสู้ทนเพราะฉะนั้นคุณก็จะเป็นคนไม่กล้าไม่เก่งแต่ถ้าวันไหนคุณเก่งคุณกล้าคุณแกร่งนะฮะดิฉันต้องการให้คุณเก่งคุณกล้าอย่างนี้ไหมคุณต้องแกร่งเก่งเหมือนเพชรเก่งเหมือนหินผาเพราะฉะนั้นเพชรนี่ถือว่าคมที่สุดมากกว่าเหล็กเพราะฉะนั้นต้องการให้ศิษย์เก่านะและก็ศิษย์ปัจจุบันนี้เราแกร่งตกลงไหมคะ ดังๆสิคะสามพันคนต้องดังนะพวกเขาจะต้องดังจะต้องเด่นตกลงไหมคะเราจะต้องแกร่งไปด้วยกันค่ะ โอเคขอบคุณมากสิ่งเหล่านี้ก่อนที่จบวันนี้มันร้อนอยากจะให้พวกเราอ่ะพนมมือขึ้นด้วยกันนะคะแล้วก็นั่งคิดถึงตรงนี้อ่ะหนึ่งสองสามพูดตามพระเจ้าพุทธังวันทามิ ข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธ กราบลงค่ะ เราจะต้องหนึ่งพระพุทธรูปเพราะพระพุทธเจ้านี้ไม่อยู่ตั้ง สองพัน กว่าปีแล้วนะคะหลักการนึกถึงพระพุทธรูปให้ลอยมาอยู่เบื้องหน้าธัมมังวันทามิ ข้าพเจ้าไหว้พระธรรม เราจะต้องนึกถึงคำสั่งสอนของพุทธศาสนาคือกฎเหล็กอันนี้อย่างน้อยก็ศีลห้านะคะให้ได้นังดึงถึงสองสามสี่ห้าศีลห้าครบเรียบร้อยแล้วก็ถึง สังฆังวันทามิ ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์ เราจะต้องนึกถึงพระสงฆ์ซึ่งเป็นอริยสงฆ์ที่เป็นพระสงฆ์จริงๆว่าโอเคไม่ใช่พระสงฆ์บอกหวยรวยเบอร์เพราะฉะนั้นต้องเป็นพระสงฆ์ที่ท่านปฏิบัติชอบนะประพฤติชอบแล้วก็มารดามารตาปิตุลังวันทามิ ข้าพเจ้าไหว้บิดามารดา น้องๆก็จะต้องนึกถึงรูปหน้าของบิดาให้ลอยอย่าอยู่จะไปจะต้องเห็นตลอดเวลาเพราะถือว่าเป็นอ่าเป็นอ่าต้นกำเนิดของเราและนึกถึงมารดานะคะทั้งหมดเลยนะคะให้ลอยมาอยู่เบื้องหน้าของเรานะคะแล้วก็กราบต่อไป อุปการะคุณวันตังวันทามิ ข้าพเจ้าไหว้ผู้มีอุปการะคุณ เราต้องหนึ่งถึงผู้มีอุปการะคุณใครบ้าง ญาติพี่น้องนะคะหลังจากนั้นก็คนที่มีอุปการะคุณครูบาอาจารย์เรานึกถึงหมดทั้งสิ่งนี้ถ้า น้องน้องนึกถึงทั้งห้าสิ่งนี้น้องก็เจริญรุ่งเรืองหนึ่งพระพุทธพระพุทธเจ้าของอยู่เอ่อไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงพระธรรมพระธรรมวินัยพระสงฆ์คืออริยสงฆ์มารดาบิตุลังก็คืออรหังในบ้านเรานะคะแล้วก็อุปการะคุณะมันตังวันทามิเราจะต้องนึกถึงสิ่งเหล่านี้ที่ฉันนึกถึงสึกว่าทุกครั้งที่ไหว้ก็ยังนึกถึงและนึกถึงโรงเรียนบัวขาวที่ให้การศึกษาให้ความรู้ให้ที่พักอาศัยให้อาชีพการขายของขายขายกับข้าวในช่วงหนึ่งนะคะสิ่งเหล่านี้กราบ จนเราระลึกถึงสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เขาสอนให้เป็นประจำนะคะวันนี้ก็รู้สึกน้องแดดร้อนนะคะต้องอ่ามอบให้แค่นี้วันนี้มอบให้ห้าสิ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มารดาบิตุลังและผู้ประการะคุณมันตังวันทามิและก็ขอบคุณนะคะวันนี้ก็เหมือนท่านก็ได้ยังรู้ว่าดิฉันยังเป็นอุปการะคุณวันตังนะคะเพราะฉะนั้นท่านจะขอบคุณก็ถือว่าท่านเป็นผู้ที่รู้นะคะกราบขอบคุณท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง คุณวิทยาธรบุญไกรสอนจะพาเราจัดงานใหญ่ลอยกระทงยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเตรียมตัวเตรียมใจไว้ดีๆสุดยอดมากสามวันสามคืนสุดยอดท่านเจออะไรท่านลองดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะรายละเอียดจะมีอีกครั้งหนึ่งให้ท่านดูโดยเฉพาะสาวๆวันนี้มีการประกวดสาวงามด้วยนางนพมาศยิ่งใหญ่น่าจะอยู่จากโรงเรียนนี้แน่นอนรางวัลหลายหมื่นบาทขอบคุณครับ
ป๋าคุณพี่อุดครับรถคันนี้เท่าไหร่เนาะ
สิบสี่ล้านค่ะ
สิบสี่ล้าน
เอออาหารนี่ถอยออกเบิ่งจะปิด
สิบสี่ล้าน สิบสี่ล้านมาสั่น
ก็เงาซ้ำซ้ำเรื่องตลกไปเลยเนาะเพื่อนสาวเขาก็ไม่ต้อง
เนาะ เอาคุณใหญ่นั่งรถคันไหน เหรอ เอามันคือเปิดได้ เอา โอ้ เดี๋ยวโอ้
แม่สิบสี่ล้านหอน
โอ้ ไปแอน เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ มันจะเหาะมันจะเหาะ
แม่ว่ามันกดปิด
หืม โอ้ยมาถ่ายรูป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  โอ้ยวุดวุดมามือกล้องมือกล้อง
เดี๋ยวจะไปรถชุดนั้นมากกว่ามาดิเดี๋ยว